สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้า โดยวันนี้เนี่ยหญิงจะพามาเจอกับรถยนต์คันนี้เลยค่ะ คันนี้เนี่ยเป็น Toyota Fortuner 2.4V ปี 2017 นะคะ ที่สำคัญคันนี้เป็นรถใช้น้อยมาก ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ ที่สำคัญคันนี้นี่ต้องเรียกว่าของแถมมาแบบว่าชุดใหญ่จัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแถมฟรีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ 10,000 กิโลนะคะ แถมฟรีสเกิร์ตชุดแต่งหน้าหลังแบบหล่อๆจัดเต็มนะคะ แถมฟรีในส่วนของตัวล้อแม็กที่มาแบบว่าลายสปอร์ตแบบสุดสุดเท่สุดล้ำมาก เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีในส่วนของตัวแต่งจอกลางมานะคะ แล้วก็มีพร้อมด้วยกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถมาด้วยนะคะ อยากชมกันแล้วใช่ไหมคะว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนไปชมพร้อมหญิงเลยค่ะ โดยเรามาเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมาพร้อมด้วยโครเมียมที่แบบว่าเสริมความหล่อแล้วก็ดูหรูหรามาแบบนี้นะคะ แล้วตัวโคมไฟหน้าเองเนี่ยก็จะมาเป็น LED แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นชุดสเกิร์ตนะคะ ชิ้นหน้านะคะที่เป็นตัวแต่งเพิ่มเข้ามาทำให้รถเนี่ยดูมีความสวยหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหน้าผ่านไปแล้วนะคะ คันนี้หญิงต้องบอกก่อนว่าคันนี้ ติดสีเดิมเลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวคือรถสวยมากจริงๆนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กของเรานะคะ เป็นทรงลายสปอร์ตที่ดูแบบมีความหรูหราแต่งมาได้แบบลงตัวมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วล้อยางอะไหล่ตัวล้อรุ่นเนี้ยก็คือหาง่ายนะคะ นี่เลย ราคาไม่สูงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของกระจกมองด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยก็จะมาพร้อมด้วยไฟเลี้ยวแล้วนะคะ มาพร้อมด้วยไฟเลี้ยวถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวประตู ประตูเนี่ยมาพร้อมด้วยมือจับเนี่ยเป็นโครเมียมนะคะ แล้วนอกจากมือจับเนี่ยก็มาพร้อมด้วยคิ้วกันสาดทั้ง 4 บานแล้วนะคะ กุญแจอยู่ในระยะเนี่ยสามารถกดเปิดปิดรถจากสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้า สามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทางนะคะ เราขึ้นมาด้านบนกันเลยนะคะ คันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อป 2.4 นะคะ รุ่นท็อปสุด 2.4 เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมด้วยออปชันที่มาครบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Engine Start นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลย คันนี้นี่มาพร้อมด้วย Engine Start แล้วนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ อันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ให้แล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Paddle Shift ที่พวงมาลัยให้นะคะ มีตัว Paddle Shift ที่พวงมาลัยให้ซ้ายขวาเลยนะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากที่พวงมาลัยเลยเนาะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ อย่างที่หญิงแจ้งเลยนะว่ารถคันนี้เป็นรถใช้น้อยนะคะ ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์เป็นรถบ้านมือเดียว แล้วก็อย่างที่แจ้งไปเลยว่าทางร้านเนี่ยแถมฟรีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้ 10,000 กิโลนะคะ ก็คือการเช็คระยะครั้งถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ 68,000 นี่เลยนะคะ ตามใบห้อยคออันนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถัดมาในส่วนของตัวหน้าจอของเรานะคะ หน้าจอเนี่ยจะเป็นทัชสกรีนขนาด 7 นิ้วเนาะ มาพร้อมด้วย Navigator ให้ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ สามารถดู DVD อะไรได้ด้วยเนาะ แล้วก็จะมาในส่วนของแอร์อัตโนมัติให้นะคะ แอร์อัตโนมัติเนี่ยก็คือมีทั้งด้านหน้าแล้วด้านหลังเนาะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB อะไรคือครบหมดเลยนะคะ ที่ชาร์จแบตใดๆ คือมาให้ครบหมด อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะ นี่เลยค่ะ เกียร์เป็นอัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี มาพร้อมด้วยกำลังแรงม้าถึง 150 แรงม้าเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นช่องเหมือนช่องเก็บเย็นนะคะ เป็นแบบ cool box อะไรเงี้ย แต่เวลาเราท่องเที่ยวเนี่ยเราก็สามารถเก็บน้ำหรือใดๆนะคะ เก็บได้เลย อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะ เอกสารที่มาจากของโชว์รูมเนี่ยก็คือมาให้ครบหมดเลยนะคะ เอกสารคู่มือการใช้รถ คู่มือการตัวนี้จะเป็นของตัว Navigator นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของพรบนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือคันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วย กล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถแล้ว มาพร้อมด้วยกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถแล้วนะคะ และก็อีกหนึ่งอย่างค่ะ นี่เลย ปกติเนี่ย เดี๋ยวอีกพาไปดูด้านหลัง ปกติต้องแจ้งก่อนว่าของ Toyota Fortuner เนี่ยเขาจะไม่ได้มีในส่วนของทีวีจอกลางมาให้นะคะ Fortuner ไม่ได้มีใส่ทีวีจอกลางมาให้จาก โชว์รูมจากศูนย์ แต่ว่าอันนี้ก็คือลูกค้าแต่งมาเพิ่ม นี่แต่งมาเพิ่มนะคะ ทีวีจอใหญ่นั่งถ้าหญิงนั่งดูอย่างเงี้ยก็คือดูสบายนะคะ จอเนี่ยถือว่าใหญ่ใช้ได้เลย แล้วก็มีทั้งจอหน้าและจอกลางนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นครอบครัวนี่คือเหมาะมากนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ ใครที่หารถสวยๆใช้งานแบบนี้นี่มาจับจองได้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวตอนหลังนะคะ ก็จะมาเป็นไฟท้ายแบบนี้ยาวๆแบบเป็น LED แบบนี้เลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่3เนี่ยจะมาพร้อมด้วยสปอยเลอร์หลังแบบนี้เลยนะคะ เป็น LED เหมือนกัน มีความคือต้องบอกว่าไฟท้ายที่เป็น LED เนี่ยมันจะมีในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เพราะว่า LED เนี่ยเขาจะให้แสงที่สว่างเนาะพอสว่างเสร็จเนี่ยมันจะทำให้เวลาขับขี่ตอนหลังเวลาแบบมีใครตามหลังเราอยู่เนี่ยทำให้เห็นชัดง่ายขึ้นนะคะแล้วก็จะมาพร้อมด้วยสเกิร์ต ชิ้นนี้นะคะ มาพร้อมเป็นชิ้นนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ คมเข้มแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโครเมียมนะคะ คือดีไซน์ออกมาได้แบบว่าเข้ากันสุดๆ ที่สำคัญคันนี้เป็นรุ่นท็อปเนี่ยมาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้านะ และฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้นะคะ จะมีระบบป้องกันการหนีบให้นะอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางท่านไม่รู้คือรถบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะไม่มีระบบป้องกันการหนีบ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราแบบ ยื่นตัวเข้าไปอะไรเงี้ยระบบตัวฝาท้ายเนี่ยเขาก็จะไม่ปิดอัตโนมัตินะคะ คันนี้เนี่ยตัวถังเดิมทั้งคัน ตัวถังเดิมทั้งคันเม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ เม็ดอาร์คเดิมหมดไม่มีแบบว่ารอยไขรอยใดๆตะเข็บเดิมทั้งคัน รถเนี่ยคือรถติดสีเดิมเลยนะ ตัวเบาะเนี่ยอยู่ในสภาพดีกริบๆทุกเบาะที่นั่งเลยนะคะ ขนาดเบาะตอนหน้าคนขับอะไรเงี้ยก็คืออยู่ในสภาพดีหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องมือเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะคะ เครื่องมืออันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องมือประจำรถยนต์ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแม่แรงใดๆนะคะ ในการเปลี่ยนล้อเนาะ นี่ภายในห้องโดยสารคือกริบมาก ใครหาอยู่เนี่ยที่สำคัญคันนี้เนี่ยราคาไม่แรงเลยนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ นี่เลยค่ะยางอะไหล่ใหม่เอี่ยม ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของ ราคากันนะคะเดี๋ยวหญิงปิดฝาท้ายให้ดูก่อน คันนี้นะคะต้องเรียกว่าสเปคเนี่ยนอกจากเป็นรุ่นท็อป 2.4V แล้วเนี่ยยังได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไปทั้งหมดเลยนะคะของแถมแบบว่าจัดเต็มจริงๆนะคะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของราคากันนะคะคันนี้นะคะราคาปกติเนี่ยตั้งอยู่ที่ 148,000 บาทนะคะคุณลูกค้าและก็วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษกันนะคะคันนี้นะคะราคาโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ 998,000 บาทเท่านั้นนะคะ โดยราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 16,000 บาทนะคะ อันนี้ก็คือคำนวณให้ยาวสุดเป็น 84 งวดนั่นเอง ส่วนถ้าท่านไหนอยากได้ผ่อนถูกกว่านี้นะคะ สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เยอะเท่าไหร่นะคะ เรทผ่อนต่อเดือนของเราก็จะยิ่งลดลงตามลำดับเลยนะ และก็ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยรถมือ2เนี่ยมีเริ่มต้นอยู่ที่ 2.49 เท่านั้นนะคะ ไม่แพงอย่างที่คิดแล้วนะ แล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าซื้อสดกับที่ร้าน 19 โพธิ์สีทองของเรานะคะ ไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7% นะคะ นอกจากนั้นหากคุณลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์เนี่ย ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน 19 โพธิ์สีทองของเราเหมือนเดิมเลย จริงๆเนี่ยไม่ว่าจะซื้อสดหรือซื้อจัดไฟแนนซ์เนี่ยเรามีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงที่บ้านหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีซื้อจัดไฟแนนซ์เนี่ยเรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้นะคะ ก็ต้องที่นี่เลยนะคะ 19 โพธิ์สีทองรถมือ2นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆ แบบนี้ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญ ใครที่กำลังหา Toyota Fortuner สวยๆ แบบนี้อยู่นะคะ ต้องเรียกว่าตอนนี้ที่ร้านของเราเนี่ยมีเป็นกองทัพนะคะ ต้องบอกว่าพูดไม่ผิดเลย เพราะว่าเรามีไม่ต่ำกว่า 10 คันนะคะ ใครหารุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะคะ สามารถแวะมาดูที่ร้าน 19 โพธิ์สีทองของเราได้เลยนะคะ ใครสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีรุ่นไหนยังไงบ้างเนี่ยสามารถ inbox หรือโทรมาหาหญิงได้ที่เบอร์ 0888974888 นะคะ ส่วนท่านไหนอยู่ใกล้กับร้าน 19 โพธิ์สีทองเนี่ยก็สามารถแวะมาดูรถจริงได้เลยนะคะ ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ใกล้กับสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเอง ห่างจาก 2 จุดนี้โดยประมาณ 300-400 เมตรนะ แล้วก็ถ้าหากมาไม่ถูกยังไงสามารถ search Google Map ได้เลยเป็นชื่อร้าน 19 โพธิ์สีทองรถมือ 2 ได้เลยนะคะ ยังไงเนี่ยวันนี้หญิงต้องขอตัวไปจริงๆแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย